สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วกับช่อง Style Ku นะครับวันนี้ผมมีของกินนะครับมารีวิวนะครับมาโยกย้ายเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะครับของกินนี้เป็นผลไม้นะครับมันคือผลโกโก้นั่นเองผมไปเห็นเขาขายผลผลโกโก้อะผมก็ไม่เคยเห็นผลโกโก้นะมันคือผลโกโก้จริงๆที่เมล็ดมันเอามาทำโกโก้ให้เราได้กินกันนะครับเขาบอกว่ามันกินเนื้อได้ด้วยรสชาติอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับผมก็เลยซื้อมากิโลละ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนี่แหละนะครับซื้อมาสองโลนะครับก็ส่งมาให้นี่นะครับผลโกโก้ของแท้นะครับเขาบอกว่าของแท้เลยเนี่ยโกโก้ที่เรากินกันก็จะเป็นผลโกโก้แบบนี้แต่มันอาจจะมีหลายๆสายพันธุ์อะไรเงี้ยอันนี้คือผลโกโก้ที่ทำในไทยนะครับก็คือปลูกเพาะในไทยอะไรประมาณนี้นะครับลูกมันจะแข็งๆมันจะมีกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้อะดอกไม้อ่อนๆกลิ่นเหมือนมะม่วงสุกนะครับคือสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าโกโก้มันคืออะไรโกโก้ก็คือโกโก้ครับที่เรากินเอามาชงน้ำมันเนี่ยแต่ว่ามันจะต้องเอาเม็ดของเขาอะมาบ่มบ่มเสร็จเอาไปตากให้แห้งตากให้แห้งเสร็จก็เอามาป่นๆออกมาแล้วก็จะกลายเป็นโกโก้ซึ่งดูๆแล้วนะครับมันต้องมีเครื่องมือเฉพาะมีการอบที่แบบได้มาตรฐานวันนี้ผมจะมากินให้ดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงเขาบอกว่าเม็ดมันกินได้ใครไม่เคยเห็นเดี๋ยวผมแกะให้ดูวิธีการแกะนะครับก็คือเราก็ผ่าไปเลยผ่าไปผ่าครึ่งเงี้ย มันมันผ่าไม่ยากนะ ก็เราก็ผ่ารอบแล้วก็ดึงออกมา นี่ออกมาแล้วแกะออกมาด้านในก็เป็นแบบนี้อันนี้ก็คือตัวเม็ดของเขาเดี๋ยวเรามาลองชิมก่อน มันจะมีความแบบ เมือกเมือก เม็ดใหญ่ๆเนื้อบางๆตัวมันอาจจะหวานอมเปรี้ยวนะแล้วก็มันจะมีแบบความลื่นๆแบบเมือกเมือกอ่ะอยู่แต่เนื้อมันไม่เยอะนะครับเม็ดมันเยอะกว่าทีนี้เขาบอกว่าตัวมันอ่ะ เราสามารถกินทั้งเม็ดได้เลยนะเดี๋ยวเรามากินทั้งเม็ดดู รสชาติเหมือนกัดเม็ดเงาะขมๆเฟื่อนๆเนี่ยครับด้านในของมันก็จะเป็นแบบสีแบบโกโก้นะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีกลิ่นไม่มีเคล้าของโกโก้เลยรสชาติโดยรวมของเขานะก็คือว่าพอกัดไปปุ๊บมันจะผ่านด่านแรกก็คือด่านที่เป็นหวานนมเปรี้ยวของตัวเยื่อเนื้อมันที่คุมเม็ดอยู่แต่พอกัดเข้าเม็ดไปนี้มันจะแบบมันจะเฟื่อนๆเหมือนกินเม็ดเงาะเลยอะถ้าจะให้อร่อยกินแบบเพลินๆนะผมว่าไม่ต้องกินเม็ดแต่เรากินอมๆดูดๆตัวใยๆมันดีกว่า แต่รสชาติมันจะแบบแป๊บเดียวอะไอความหวานความเปรี้ยวมันจะอยู่แค่แป๊บเดียวอมปุ๊บมันจะหายเหลือแต่ความเป็นเยื่อๆเมือกๆนะครับแล้วก็ถ้าเรากินเข้าเม็ดไปนี่จะออกขมเลยมันไม่ได้มีกลิ่นความหอมของตัวโกโก้นะเขาบอกว่าตัวความหอมโกโก้เนี่ยจะมาหลังจากที่เราทำการบ่มตากแดดแล้วนะฮะแต่ถ้าแบบเรากินมันอะรีบดูดรีบคายก็โอเคนะรสชาติดีแต่เนื้อมันน้อยอะ คือจะกินให้มีความสุขก็คืออมเข้าไปขบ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 เอาตัวความเป็นใยมันออกแล้วก็รีบปุ๋ยทิ้งนะครับมันมีความหอมเหมือนดอกไม้มันมีความเปรี้ยวในตัวมันมีความหวานในตัวแต่มันมีความรู้สึกแบบที่ผมพูดมาเมื่อกี้แป๊บเดียวนะหลังจากนั้นไปก็คือไม่มีรสชาติอะไรเลยเวลากินอย่ากินเยอะนะอมหลายๆเม็ดไม่ได้เพราะตัวมันลื่นมากๆเดี๋ยวติดคอนะเหมือนดอกไม้เหมือนมะม่วงผสมกันเหมือนเหมือนเงาะเนื้อเงาะนิดหน่อยแล้วก็ไอตัวเนื้อมันอ่ะมันจะติดกับตัวเม็ดนะคือคุณไม่สามารถขบให้มันแบบแยกออกจากเม็ดได้อะขบดีขนาดไหนลิ้นคุณดีขนาดไหนฟันคุณดีขนาดไหนมันก็จะติดเนื้อออกมาเป็นแบบเมือกเมือกใหญ่ๆนะครับโอเคครับหลังจากที่ผม พยายามอยู่นานนะครับทำให้มันออกมาดูดีที่สุดอะก็คือตอนแรกมันจะเป็นเยื่อแบบเป็นใยๆอะคุมตัวนี้อยู่ไอ้นี่คือเมล็ดด้านในละที่เอามาทำโกโก้แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่โกโก้นะซึ่งด้านในนะครับมันจะเป็นแบบนี้สีสีม่วงๆนะแต่มันยังไม่ใช่โกโก้มันยังไม่มีเค้าของโกโก้แล้วก็รสชาติด้านในค่อนข้างแบบเฝื่อนมากเลยนะไม่มีกลิ่นโกโก้เลยตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับใช้เวลากินนานเหมือนกันแต่ว่าถ้าจะให้สรุปให้ฟังนะครับว่ามัน work หรือเปล่าเนื้อมันน้อยเม็ดมันใหญ่แล้วก็รสชาติมันไม่ค่อยจัดจ้านนะครับคือมันบอกไม่ถูกอ่ะมันไม่ work อ่ะนะครับสำหรับผมมันไม่ work แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะที่เราได้ลองนะครับเพราะผมเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครได้เห็นผลโกโก้แบบนี้นะนะครับนี่ก็คือตัดสดๆจากจากต้นเนี่ยแหละนะครับเคี้ยวขบๆเพลินๆแต่ไม่อร่อยอ่ะนะครับตัวเม็ดไม่อร่อยกินไม่ได้นะขม feel อารมณ์เหมือนกินเงาะแล้วแบบกัดแรงไปหน่อยแล้วโดนเม็ดประมาณนั้นนะครับรสชาติของมันโดยรวมมันเหมือนเงาะเหมือนมะม่วงสุกเหมือนดอกไม้หอมๆผสมกันอ่ะนะครับอย่างน้อยผมก็หายข้องใจนะว่าเอ้ยรสชาติเป็นยังไง work หรือเปล่าสมมุติว่าคุณอยากลองอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็สามารถซื้อได้ผมแปะลิงก์ให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือผมไม่ได้แบบ discredit เขานะก็คือคนอื่นเขากินได้อะนะครับแต่สำหรับผมอาจจะเรื่องมากนิดหน่อยแต่รสชาติมันเป็นแบบที่ผมพูดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันต่อนะครับคลิปหน้านะครับว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูสำหรับวันนี้ก็แยกย้ายครับ